สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมา บอกสูตรวิ่งบนอย่างเดียวเลยนะคะสำหรับหวยไทยเราลอตเตอรี่ไทยเรานะคะ โดยจะใช้รางวัลที่1มาคำนวณนะคะ ใช้หลักหมื่น2ครั้ง บวกกันนะคะ แล้วก็บวกด้วยหลัก10ตามนี้เลยนะคะแล้วก็บวกได้เท่าไหร่บวกด้วย1คงที่บวกด้วย1คงที่2ครั้งนะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ อันนี้เริ่มที่งวดนี้เลย งวดนี้นะคะ เราก็จะใช้1บวกกัน2ครั้ง1บวก1บวก1แล้วก็ บวกหลัก10บวก6 1ครั้งนะคะ ได้เท่ากับ8แล้วก็บวกไปอีก1บวก1คงที่นะคะ บวก1คงที่ได้เท่ากับ9บวก1คงที่อีกครั้งหนึ่ง ได้เท่ากับ10นะคะเราก็ใส่0เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็จะมี890นะคะเลขที่ออกบนก็คือ750กับ230ก็เข้านะคะ แล้วก็ งวดต่อมา4บวกกัน2ครั้งแล้วก็บวก5ได้เท่ากับ8 12 13ได้3นะคะแล้วก็บวก1บวก1คงที่เท่ากับ4บวก1คงที่เท่ากับ5ได้3 4 5เลขบนที่ออกก็คือ4 7 5 4กับ5เข้านะคะ งวดต่อมา1บวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกด้วย7นะคะ ก็จะได้เท่ากับ9 9แล้วก็นับต่อไปอีกนะคะ2 2 2ตำแหน่ง ก็คือ9 10แล้วก็1นะคะจะได้เท่ากับ901เลขที่ออกก็คือ935นะคะมาหลักร้อยนะคะ งวดต่อมา7บวกกัน2ครั้งแล้วก็บวก3ก็จะได้เท่ากับ7นี่นะคะ ได้17แล้วก็ใส่ตัวท้ายเป็น7บวก1คงที่8บวก1คงที่เท่ากับ9ได้789นะคะเลขบนมา171นะคะได้7มานะคะ ส่วนงวดเมื่อกี้ ที่ออกไปงวดวันที่30งวดวันที่30ธันวาคม2564นะคะ อันนี้ก็คือจะใช้3บวก3แล้วก็บวก3บวกกัน3ครั้งได้เท่ากับ9 901นะคะเลขที่ออกก็คือ068 0ก็มาบนนะคะ ส่วนงวดนี้งวดวันที่17 งวดวันที่17อันนี้จะมีพลาดอยู่งวดหนึ่งงวดนี้นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาก็คือยังไม่พลาดเลยจะมาพลาดงวดก่อนนู้น งวดนี้นะคะก็จะได้เท่ากับ1บวกกัน2ครั้ง แล้วก็บวกด้วย6ก็จะได้เท่ากับ8 8แล้วก็บวก1คงที่บวก1คงที่นะคะจะได้เท่ากับ9 9บวก1คงที่เท่ากับ10แล้วก็ใส่0เพราะฉะนั้นเลขบนที่จะมาก็คือ890นะคะเรามาดูกันว่างวดนี้จะเดินต่อไหมนะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิป หวยวิ่งบนตัวเดียว สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ